ห่วยเหอะ เอาใหม่ดิแปะ
ฮะ
วิ่งใหม่อีกทีดิ
อะไรนะ
วิ่งใหม่อีกทีดิ
ทำไมอะ
กูถ่ายผิด
มันถ่ายรูปไม่ได้ถ่าย
กูถ่ายรูปไม่ได้ถ่ายวีโอ
อะไรอะโอ้โหสากดวิดีโอให้แล้วไง
เอาใหม่ดิ กูลืมกดงั้นกูถ่ายใหม่กดใหม่แล้วมันเลื่อนไปดิ
พ่อมึงโง่มึงไม่รู้เหรอ
ไอ้เหี้ยไปโดนเขาตอนไหนไม่รู้ ให้เราผู้ถ่ายดิเนี่ยกูถ่ายแล้ว
แต่คือว่าแสงมัน แสงสว่างอะแป๊ะมันก็เลยแบบไงอะ
ก็บอกว่าพ่อมึงอะ ฉลาดเยอะ
โอ้ยร้อนชุบน้ำดิ มือสุกหรอกมึง
เดี๋ยวน้ำก็เข้าไปหรอก
บิดไปบ่อยๆเดี๋ยว ลุงนายเอามาด่าแล้วมึง
ดังเหมือนกันนี่หว่า
ดัง ก็ดูปลายท่อครับ โอ้โหนึกว่าถ่ายอุตส่าห์ซัดมาเต็มที่แล้ว
เนี่ยกดมาแล้วกดแล้ว
กดอะไรตอนนี้นะ
เออ
เฮ้ยกดตอนนี้ทำไม
เดี๋ยวว่าหันให้อื่นก่อน
โอ้โหไม่เลยนะผู้ถ่ายหน่อยดิ
พ่อมึง พ่อมึงไงฉลาดได้ มึงตั้ง10 รอบน่ะ
ฮะ
มึงต้องวิ่ง10 รอบน่ะ
แล้วแม่กดไม่เป็นเนาะอุตส่าห์ปรับ
วิ่งรอบนี้ได้แล้วติด
บอกให้กดแค่ปุ่มเดียว
ก็บอกให้อ่านหนังสืออ่านหนังสือมึงก็ไม่อ่าน
ได้แล้ว วีโอนี่อยู่ได้กี่นาทีวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะต้องถ่ายให้ชัดหน่อยรอบนี้
เออตั้งแต่ช่วงนู้นพดมันจะได้ไม่ติดสะพาน
ต้องกดปุ่มไปแล้วเดี๋ยวเวลาถ่ายเสร็จไอ้พอมาเสร็จปิดต้องกดปุ่มกลางด้วยเหรอวะ กด